ฟันธงบ่ปู่
เลขด่วนปู่เสือมาแล้ว เลขด่วนเลขด่วน
เลขด่วนมาแล้ว ปิดพัดลมเนี่ยปู่ปิดพัดลม
เลขด่วนมาแล้วโค้งสุดท้าย
ครับผม
ตัวเก่าแหละเลขตัวเก่าๆแหละจะกลับให้ตัวนี้
สิกลับให้ที่ปู่
ปูสิมาย้ำบ่ปู
ย่ำย่ำเลขล่างบอกเลขล่างส่วนตัวเลยตัวนี้
ครับ
ตัวนี้เลขเลขบนก็คือเก่าเลยแหละเนี่ยเพิ่น เพิ่นให้มาว่าหันมันแปดคู่แม่นบอก
ครับเดี๋ยวผมเบิ่ง
แปดคู่จะให้ไปสี่คู่นะ
เบิ่งสถิติ
มันเหลือสี่คู่นี่สิให้ไปนี่ เลขว่าหันเพิ่นก็เพิ่นก็เลขสามตัวเพิ่นก็ให้ไปไปสองคู่ เพิ่นอันเพิ่นซื้อหลายเพิ่นย้ำมานี่
ค่ะ
อ้าวเลข
ปูมีฝันบ่
เอาสามตัวก่อนเด้อ
ปูมีฝัน
ฮะ ฝันแล้วนี่ฝันแต่มาไปซื้ออันเลขเพิ่นบอกมาไปหาเมื่อวานแหละมาหาใบ ไม่ได้โทษแต่ว่านแล้วมันติดงานเลยไม่ได้โทษ
ฝันดีบ่ปูบาดนี้ซื้อเลขแล้ว
ฝันดียังว่าฝันซื้อเลขชุดเดียวนี่ได้มา ได้มาสี่คู่
วัด ปู่
เลขตัวเดียว เพิ่นมาให้มาสองคู่อยู่ครับเพิ่นให้ซื้อตัวเดียวซื้อล่าง เลขล่างเพิ่นบอกมาต่างหากแต่เลขบนมันก็ไม่ซื้อคู่ นี่เลขเลขให้ไปมันสิกลับกันกับประตูคอนนั่นแหละ มันมีอยู่ เลขสามตัวมันเพิ่นให้มามันมีศูนย์ เก้าสามแล้วก็ศูนย์สี่ศูนย์
ใส่น้ออันปู ให้มาแต่ตองวดเนาะปู
ต่อหวดมันก็เข้าศูนย์หกอันต่อหวดเบิ้งเบิ้งมันก็คือกันละเลข แต่เพิ่นย้ำมาให้แล้ว
สายเห็นเก้าบ่ละปู่ย้ำมา
มันซื้อ เก้าแต่เลข อันเลขล่างนี่ของส่วนโตสมาดอกเลขล่าง
เอาเอาเขียนออกมาเลย
สายเขมร พอสิได้
ของเพิ่นมันผลล่างเลยเด้อโยมพ่อ
ครับวางได้ก่อนครับปู่
ของเพิ่นเลขว่าหันบนล่างเลยเด้อว่ามันเลขอันนี้ได้
บนล่างที่ปู
แต่เลขตะมาเฮ็ดมันก็เข้ากับเลขเพิ่นก็ตะมาเลยบ่ให้ตะมาสิให้แต่เลขล่างของ ของตะมานั่น เลขตะมามันเข้ากันกับของเพิ่นนั่นเก้าสามสามเก้ามันก็กลับกัน ของเพิ่นก็มี สี่ศูนย์ศูนย์สี่มันก็กลับกันก็เลยบ่ให้ไปนะ
ค่ะ
มันเลขตัวเดียวกันกับของตะมาเลยมันกลับกันเลยก็ ลงไปสายเดียวเลยนะ เด็กมันเข้ากันมันถือกันกับเลขตะมาไง สมาธินะ
เลขมันเข้ากันชนกันยุติปูกับเลขเอ่อ
ซ้อนกันซ้อนกันแต่ไม่เป็นตัวกลับนะ
จ้า
มันกลับกันคือเลขตัวเดียวกันแต่มันกลับกัน นี่มันเอามันมีอยู่ เลขสามตัวแล้วโยมแม่
ครับผม
สามตัวมีศูนย์เก้าสาม แล้วก็ศูนย์สี่ศูนย์เท่านั้นเอง
ศูนย์เก้าสามศูนย์สี่ศูนย์
เออแล้วก็เลขสองตัวมันไม่อยู่สี่หางแล้วนี่เก้าสี่ เก้าสามแล้วก็ศูนย์สามศูนย์สี่เท่านั้นเอง
สี่ สามบ่ปู
เก้าสาม
เก้าสาม
แต่เพิ่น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 เน้นนี่ว่าหายไปว่าหันมันมีสี่เก้าได้ไหมหรอ สี่เก้าสี่ศูนย์แม่นหรอ
ครับสี่เก้าสี่ศูนย์
ค่ะ
คลิปก่อน
แต่เพิ่นซื้อเพิ่นเพิ่นซื้อเลขคู่นี่แหละสองคู่นี่แหละนัก นี่เพิ่นให้มันมันเป็นตัวกลับกันกับของตามาเนี่ย
ครับ
เพิ่นเพิ่นนักนี่สี่สี่เก้ากับสี่ศูนย์เด้อเลขบน เลขบนล่างเพิ่นเล่น
จ้า
เลขเพิ่นเลขเพิ่นตอนนี้เพิ่นสิเล่นที่สองคู่นะ
ปูปูมีตัวใดแน่ก็ปูวังหันจดบ่ทันมีเก้าสี่เก้าสามศูนย์สามกับตัวใดก็จ้า
เล่น ศูนย์สี่เท่านั้นเองเป็นเลขกลับกันซื่อๆดอก
โอ้เลขกราฟ
เออตัวเก่าน่ะนะเพิ่นให้ตัวเก่าให้ซื้อกลับกันเนี่ย
เลขกราฟ
แต่สามตัวนี่เป็นจังตัวใหม่สามตัวนี่นั่น
วิ่งสี่กับศูนย์
เพิ่นเล่นเพิ่นเล่นสี่กับศูนย์นี่นะ
จ้า
สองคู่นี่ แต่เลขล่าง เพิ่นบ่ให้เราแต่ของสมาธิได้สองคู่แปดสาม
ครับ
กับหกสาม แต่สมาเล่นหางเดียวเลยแปดสาม
โอ้ฟันหนักเลยบ่ปู่
หางเดียวจะๆเลยแต่หกสามก็เขียนไว้แน่น่ะ
ฝันบ่ละปู่คือมักคักเนี่ยครับ
ตัวใดก็ปู
โอ้ยไปหา แปดสามนี่ว่ะ
แปดสามอันนี้เป็นเลขฝัน
แปดสามก็
จ้า
เลขฝันกับเลขเกมมันเข้ากันนั่นนะ
แปดสาม
จะซื้อหลายซื้อหลายอะไรแปดสามเนี่ยมันออกตัวนี้ก็กลับน้ำแน่น่ะ
แปดสามสามแปด
เออแต่ธรรมะซื้อไว้แต่กลับหมด บ่ได้ซื้อเลขหลายหลายคู่ดอกซื้อคู่เดียวนี่จะซื้อหลายใบ ซื้อประมาณหาคู่ได้วะ
เลขกลับกัน
แต่ประมาณสิบใบ
ต่องวดคือเนาะเนาะ
เออทั้งกลับ ต่อหวนนะมันมันออกตัวนี้มันสิได้คือนักนี่ก็ทำนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวร่วมไว้ในกระดาษแผ่นเดียวกันสำหรับคลิปนี้โค้งสุดท้ายเลยเนาะปู
ถูกน้ำ ตรงสุดท้ายเลยวันท่องเลย
ว่าปูให้มาต่องวดนั้นมีวิ่งสี่กับศูนย์แล้วก็สามตัว
แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งกับโต๊ะเข้านั่นแหละ
จ้ะสองสี่ศูนย์สามหกศูนย์
อ่า
เก้าสามเก้าสี่ศูนย์สามศูนย์เป็นเลขกลับกัน
หรือกลับกันซื้อดอก
จ้า แต่ว่าก็บ่กลับให้ เอฟ ซีกลับเอาเอง
แต่เพิ่น เพิ่นเน้นเพิ่นเน้นให้เพิ่นเน้นให้เก้าสี่กับ เก้าสี่กับตัวนี้สี่ศูนย์เด้อเพิ่นเน้นให้
เก้า สี่ศูนย์
เออสองตัวนี่ตอนนั้นตอนนั้นเพิ่นก็เล่นอยู่เพิ่นเล่นมาหลายนะเล่นทั้งสี่ตัวเอง
ค่ะ
เพิ่นซื้อทั้งสี่ตัวเพิ่นซื้อแต่มันสิหนักอยู่สองคู่ เลขมันมีอยู่สี่คู่แค่มันกลับกันคือเนาะ
ครับ
แต่อย่าลืมเลขธรรมะเด้อนี่คู่เดียวนี่ ตัวร่องมันหกสามนี่
แปดสามกับหกสามแม่นบ่ครับของปู่
อ่าแต่หกหกสามตัวร่อง
หกสามตัวรอง
จะจ้าโลด พอได้ก็เอาโลด ขาดบึ้มเลยพอได้อันนี้เด้อบัดนี้ โค้งสุดท้ายเลยเด้อยังพอ
ครับ
พอดีโทรไปบอกแต่ว่านโดนไปตลาดไปหากันอ้อมตลาดแล้ว หายากไหม
สามหกศูนย์ ตัวใดปู่
มื้ออื่นกับวันพระ
ปู่หาตัว
ไปหาหา หาแต่ตัวเดียวแล้วไปซื้อแต่เลขกับของตัวเดียว
หกแปด
หาสี่ศูนย์ก็บ่ได้ มักสี่ศูนย์อยู่หามันหาบ่ได้เลขเล่านั่นมักสี่ศูนย์กับเก้าสี่นี่มักอยู่ มักน้ำเหล้าอยู่มันถือเลขกับของ
ปู่ขออนุญาตทวนตัวเลขปู่
อ่าอ่า เจริญพรอยู่บ่
สำหรับปู่เลขปู่สายเขมรโค้งสุดท้ายมาย้ำให้เนาะปู่ สามตัวนี้
ยังจะกลับมา
จ้ะศูนย์เก้าสามศูนย์สี่สศูนย์สี่ศูนย์ สองตัวก็มีเก้าสี่เก้าสามศูนย์สามศูนย์สี่
ตัวเป้านั่นล่ะ
จ้ะตัวเก่าเป็นเลขมากลับกันซื่อๆจ้ะบาทนี้ก็เลขฝันปู่นี่แปดสามสามแปดแล้วก็กันไว้หกสาม
อ่า ตัวเดียวจะจ้าเลยแปดสาม
แปดสามจ้าๆเลย บัดนี้
ตัวเดียวเลย
ปู ขน้อยเลยเอารวบรวมมาไว้กระดาษแผ่นเดียวตั้งแต่ตองวดผลปวดมาน่ะ วิ่ง
แต่เลขตัวเดียวมันบ่หลายดอกเลขสี่คู่เอง
จ้า แล้วก็สองสี่ศูนย์สามหกศูนย์มารวมอยู่น้ำกันแล้วปู ถูกต้องบ่ค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
ต้องเนาะปูเน้นให้นั่นก็คือ เก้าสี่กับศูนย์สี่
สายเขมรเพิ่นเน้นตัวใดครับปู่
เก้าสี่กับสี่ศูนย์
เก้าสี่กับสี่ศูนย์
สี่กับสี่ศูนย์
แต่ว่าที่เขียนศูนย์สี่
กลับไปกลับมามาล่ะ
เอากลับเอารถเด้อพี่น้องเด้อ
เก้า
เน้นสองหางเท่านั้นเอง
เก้าสี่กับสี่ศูนย์
สายเขมร
ค่ะ
อีกสี่วิ่งศูนย์เนาะปู่
เลขวิ่งกับตัวเก้านั่นแหละเพิ่นให้ตัวเก้าเอง
ครับผม
อันฝันจ้าจ้านี่แปดสามนี่เด่นสุดแม่นบ่ปู
หมูตัวเดียวเลยจ้าๆเลยบัดออกคือซื้อเสื้อนี่ เต็มเต็มเลยนี่
สุดๆนี่
แต่หกสามนี่กันไว้ซื้อดอก
สามสาม
มันมันเลขมันเลขสามารถมันเคยขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งนะมันมันขึ้นขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่ง
ค่ะ
บัตรมันขึ้นมันก็ถือเลขเพิ่นให้มานี่เก้าสามนี่
ครับ
มันก็เลขใกล้ๆกันนี่
สามตัวเด้ปู่ย้ำตัวใดเน้นตัวใดจ้า
ต้นเน่ง เลขท้ายมันสี่ศูนย์น่ะ
ศูนย์สี่ศูนย์สองสี่ศูนย์
เลขท้ายมันสี่ศูนย์น่ะ
สองสี่ศูนย์กับศูนย์สี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์กับศูนย์
อ่านั่นแหละมันจะท้ายสี่มีสี่น่ะ สี่ศูนย์น่ะ
ครับ เดินทางไปถึงไทย
อ่าขอ
ครับ
พรยังพอเบิ่งแล้วเขา
ครับ
ยังได้ก็ให้ซื้อมาเด้อแปดสามเดี๋ยวให้ได้เด้อแปด
ครับผม
แปดสามเนี่ยจะลืมเด้อจักใบสองใบแน่
ครับ
อ่าขอเจริญพรให้ร่ำให้รวย
สาธุ
สาธุจ้า
กราบนมัสการครับปู่ครับ
วงหนึ่งเขาก็ถือน้ำหลายอยู่ก็ได้ใช้น้ำเข้าเขาเจ้าหลายบาทเขาเจ้าโอนมาอยู่ดอก เขาเจ้าซื้อทั้งบนทั้งล่างเนาะเขาเจ้าได้ไปที่วงหนึ่ง อ่า
บ่เลข
นั่นแหละเจริญพรเท่านั้นแหละ
จ้า
ครับผมกราบนมัสการปู่ครับ
อ่าให้ร่ำให้รวย
สาธุสาธุ
กินบ่บกจกบ่หมด
สาธุ
ห้าเบอร์